มอเตอร์ไซค์ไม่ใช่เพียงแค่ยานพาหนะในการเดินทางจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของอิสรภาพ ความตื่นเต้นและการออกไปค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางในเส้นทางที่หลากหลาย มอเตอร์ไซค์ประเภท Adventure และ Dual Sport คือคำตอบที่ลงตัวที่สุดเพราะมันถูกสร้างมาเพื่อให้ผู้ขับขี่สามารถผจญภัยได้ทั้งบนถนนดำและเส้นทางวิบาก Adventure Bike คืออะไร Adventure Bike หรือที่หลายคนเรียกสั้นๆว่า ADV คือมอเตอร์ไซค์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อการเดินทางไกลและผจญภัยบนเส้นทางที่หลากหลาย จุดเด่นคือความสบายในการขับขี่ระยะไกล ด้วยท่านั่งที่ตรงเป็นธรรมชาติ เบาะกว้างและสูงกว่ามอเตอร์ไซค์ทั่วไป ทำให้การควบคุมทำได้ดีแม้จะบรรทุกสัมภาระหนักๆ เครื่องยนต์ของ Adventure Bike มักมีความจุใหญ่ตั้งแต่ 600 ลูกบาศก์เซนติเมตรขึ้นไปให้แรงบิดสูงเพื่อรับมือกับทางไกลและเส้นทางที่ท้าทาย ระบบกันสะเทือนยาวพิเศษเพื่อซับแรงกระแทกเมื่อต้องเจอกับทางขรุขระ อีกทั้งยังมีถังน้ำมันขนาดใหญ่ รองรับการเดินทางหลายร้อยกิโลเมตรโดยไม่ต้องเติมบ่อยๆ Dual Sport Bike คืออะไร Dual Sport Bike คือมอเตอร์ไซค์ที่ผสมผสานความสามารถในการวิ่งบนถนนและเส้นทางออฟโรดไว้ในคันเดียว จุดเด่นคือความคล่องตัวน้ำหนักเบากว่า Adventure Bike แต่ยังคงมีระบบช่วงล่างที่แข็งแรงและล้อซี่ลวดที่ทนทานต่อแรงกระแทก เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบออกทริปสั้นๆ หรือต้องการรถที่ใช้ได้ทั้งในเมืองและออกนอกเมือง เครื่องยนต์ของ Dual Sport ส่วนมากอยู่ในช่วง 250 ลูกบาศก์เซนติเมตรถึง 650 ลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งไม่ใหญ่เกินไปทำให้ควบคุมง่าย และเหมาะสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นเข้าสู่โลกของการผจญภัยบนสองล้อ จุดเด่นที่แตกต่างกัน สิ่งที่ทำให้ Adventure และ Dual Sport แตกต่างกันชัดเจนคือ ขนาดและวัตถุประสงค์ Adventure เหมาะสำหรับการเดินทางไกลหลายวัน บรรทุกสัมภาระเยอะๆ และมักมาพร้อมเทคโนโลยีทันสมัย เช่นระบบ ABS Traction Control และโหมดขับขี่ที่ปรับได้ส่วน Dual Sport เน้นความเรียบง่ายคล่องตัวเหมาะกับเส้นทางที่ต้องเปลี่ยนบ่อยระหว่างถนนดำกับดินลูกรัง การเลือกใช้งาน หากคุณเป็นคนที่ชอบออกทริปยาวๆข้ามจังหวัดหรือแม้กระทั่งข้ามประเทศ Adventure Bike จะตอบโจทย์เพราะให้ความสะดวกสบายและมั่นใจในการเดินทางระยะไกล แต่ถ้าคุณเป็นคนที่รักการลุยทางดิน สนุกกับการขี่ในเส้นทางทุรกันดาร แต่ยังอยากมีรถที่ใช้ในเมืองได้ Dual Sport จะเป็นคู่หูที่เหมาะสมที่สุด ความรู้สึกในการขับขี่ การขี่ Adventure Bike ให้ความรู้สึกมั่นคงและมั่นใจด้วยตัวรถที่ใหญ่และเสถียรเมื่อวิ่งทางไกล คุณสามารถบรรทุกกล่องสัมภาระและอุปกรณ์แคมปิ้งได้เต็มที่โดยไม่กังวล ส่วนการขี่ Dual Sport จะให้ความรู้สึกสนุกคล่องตัวเหมือนกำลังเล่นกีฬาทุกครั้งที่เจอเส้นทางออฟโรดคุณจะรู้สึกได้ถึงความท้าทายและอิสระที่แท้จริง การดูแลรักษา ไม่ว่าคุณจะเลือก Adventure หรือ Dual Sport การดูแลรักษาก็เป็นสิ่งสำคัญควรตรวจสอบระบบช่วงล่างยางและโซ่บ่อยๆ เนื่องจากมักใช้งานในเส้นทางที่สมบุกสมบัน นอกจากนี้ควรใช้น้ำมันเครื่องที่เหมาะสมและเปลี่ยนตามระยะ เพื่อยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ เหตุผลที่ควรลอง การมี Adventure หรือ Dual Sport Bike ไม่ใช่แค่การมีมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่ง แต่มันคือการเปิดประตูสู่โลกใหม่ของการเดินทาง คุณจะได้สัมผัสกับวิวทิวทัศน์ที่ไม่เคยเห็น ได้เรียนรู้การเอาตัวรอดในสถานการณ์ต่างๆ และได้รู้จักเพื่อนใหม่ที่มีใจรักการผจญภัยเหมือนกัน สรุป Adventure และ Dual Sport Bike ต่างก็มีเสน่ห์เฉพาะตัว ถ้าคุณรักการเดินทางไกลและต้องการความสะดวกสบาย Adventure Bike คือคำตอบ แต่ถ้าคุณชอบความคล่องตัวและอยากสนุกกับการลุยทุกเส้นทาง Dual Sport คือสิ่งที่ควรลองไม่ว่าคุณจะเลือกแบบไหนสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความสุขระหว่างการเดินทาง และการออกไปค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆที่รออยู่ข้างหน้า